สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังโอเหรินเกือบจะตบหัวโล้นของอารูเหิงในขณะที่เขาช่วยให้เขาเดิน เขาพูดเบาๆว่าศิษย์พี่โง่ ท่านไม่เห็นหรือว่าพวกเขาแต่งหน้า พวกเขาไม่ได้เกิดมาเช่นนั้น จะต้องเป็นว่าหอจิตวิญญาณกำลังพยายามปกปิดรูปร่างดั้งเดิมของพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้เป็นที่ป้องกันความผิดพลาดในอนาคต อารูเหิงลืมตาขึ้นทันทีอีกครั้ง และมองไปยังฝั่งตรงข้ามด้วยความประหลาดใจ จริงๆงั้นเหรอ ถังหลินกอกตาพูดขึ้นว่าทำไมข้าต้องโกหก บอกข้าเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านทั้งคู่ อารูเหิงเกาหัวด้วยความลำบากใจเล็กน้อย เขากล่าวว่า มันน่ากลัวมากในตอนนั้น ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของซือหมาจินฉีที่โดนหลอก ข้าก็เตรียมที่จะเชื่อใจอีกครั้ง ใครจะรู้ว่าผนึกขยะของเขาแตกแล้ว ไม่งั้นเราคงไม่แพ้ เขาช่างไร้ค่าสิ้นดี เจ้านั่นแหละเป็นขยะ บังเอิญซือหมาจินฉีได้ตื่นขึ้นในขณะนั้น หลังจากได้รับการปฏิบัติจากพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เขารู้สึกโกรธทันทีที่ได้ฟังอารูเหิงพยายามกล่าวหาเขา ข้ากลายเป็นขยะตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งที่ข้าเพิ่งพูดผิดหรือไม่ ทำไมเจ้าถึงหยุดจับคู่ต่อสู้ของเจ้าในเวลานั้น ถ้าเจ้าสามารถทำหน้าที่ของเจ้าได้อย่างถูกต้อง เราจะพ่ายแพ้หรือไม่ หากเหลือเพียงหนึ่งเดียว แล้วเจ้าล่ะ ทำไมเจ้าไม่น็อกเอาคู่ต่อสู้ของเจ้าล่ะ มันจะเหมือนเดิมถ้าเจ้าทำงานได้ดีขึ้น คู่ต่อสู้ของข้าคือคุณสมบัติเชิงพื้นที่ ในขณะที่ของเจ้าคือคุณสมบัติแสง พวกเขาสามารถคุกคามข้าได้หรือไม่ หากพวกเขาไม่สามารถล้อมรวมอวกาศและแสงได้ พอได้แล้วทั้งสองคน หยุดทะเลาะกันได้แล้ว ถังเหรินไม่มีคำพูดใดๆ มีคำกล่าวที่ว่า แผนเปลี่ยนแปลงไม่ทัน หลังจากการแข่งขันทั้งหมดจนถึงตอนนี้ ในที่สุดพวกเขาก็พ่ายแพ้การควบคุมไปหนึ่งการต่อสู้ โชคดีที่เขาได้เตรียมงานเลี้ยงใหญ่ไว้เพียงพอสำหรับเฉียนกู่ตงเฟิง ถังเหรินหันไปหาเฉียนกู่ตงเฟิงอีกครั้ง และฟังดูไร้ประโยชน์เล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่า ท่านผู้นำหอจิตวิญญาณ ข้าไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าท่านจะคิดแผนการเช่นนี้ และได้รับชัยชนะด้วยการส่งผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายมา ข้าสงสัยว่านี่เป็นหลักสูตรแต่งหน้าของโรงเรียนหอจิตวิญญาณหรือไม่ เฉียนกู่ตงเฟิงทราบดีว่าถังโอเหรนกำลังเหน็บแนมเขาตอบอย่างใจเย็นและพูดว่า ผู้ชนะและผู้แพ้ได้รับการตัดสินแล้ว เราจะดำเนินการต่อไปตอนนี้ฝ่ายของเจ้าได้คะแนนเพียง3คะแนน ดังนั้น หากเราชนะ2รอบถัดไปของการต่อสู้แบบ2ต่อ2ข้าคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องดำเนินการต่อในรอบสุดท้ายแบบ7ต่อ7อีกต่อไปใช่หรือไม่ ถังโอเหรนยิ้มอย่างใจเย็นพูดขึ้นว่า นั่นเป็นไปไม่ได้ ข้าจะเข้าร่วมในรอบต่อไปเป็นการส่วนตัว ข้าหวังว่าท่านจะเตรียมผู้เข้าร่วมที่มีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับข้า ความสดใสเปล่งประกายในดวงตาของเฉียนกู่ตงเฟิง เขาไม่เคยกล้าที่จะประเมินถังโอเหรนต่ำไปมาก่อน เพราะการพัฒนาอย่างรวดเร็วถังโอเหรนอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียดเกือบทุกครั้งที่เห็นเขานอกจากกูเย่นาแล้วถังโอเหรนยังเป็นเยาวชนที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมา การแสดงของเย่ชิงหรานและหยวนเอินเย่ฮุยก่อนหน้านี้น่าประทับใจมากยิ่งไปกว่านั้นถังโอเหรนยังเป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไดเคอร์และปัจจุบันเป็นปรมาจารย์สาราเทพสมุทรของโรงเรียนสื่อไดเคอร์ดังนั้น ความสามารถของเขาจึงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มีเพียงเฉียนกู่ตงเฟิงเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคู่หูของถังโอเหรน คะแนนปัจจุบันคือ6-3 คะแนนของโรงเรียนหอจิตวิญญาณเป็น2เท่าของโรงเรียนสื่อไดเคอร์แล้ว เช่นเดียวกับที่เฉียนกู่ตงเฟิงพูดไว้หากโรงเรียนสื่อไดเคอร์แพ้ใน2รอบถัดไปจากการต่อสู้2ต่อ2ก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับการต่อสู้อีกต่อไปในรอบ7ต่อ7โรงเรียนหอจิตวิญญาณจะนำหน้า7คะแนนดังนั้นโรงเรียนสื่อไดเคอร์จะไม่สามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้แม้ว่าพวกเขาจะชนะการแข่งขันในรอบ7ต่อ7ก็ตาม เป็นผลให้รอบต่อไปแบบ2ต่อ2มีความสำคัญหากโรงเรียนสื่อไดเคอร์สามารถชนะได้อีก2คะแนนอาจจะส่งผลต่อการแข่งขันทั้งหมดหากพวกเขาแพ้อีกครั้งจะมีแรงกดดันอย่างมากที่พวกเขาต้องชนะรอบสุดท้ายของการต่อสู้แบบ2ต่อ2ดังนั้นทางโอเหรนจึงตัดสินใจเข้าร่วมการต่อสู้เป็นการส่วนตัว แต่ใครจะเป็นคู่หูของเขา สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เขาคนสองคนเดินออกมาจากด้านหลังเฉียนกู่ตงเฟิงเพื่อไปยังด้านข้างของหอจิตวิญญาณหนึ่งในนั้นตบไหล่ของเฉียนกู่ตงเฟิง เฉียนกู่ตงเฟิงขยับไปด้านข้างและพูดด้วยความเคารพว่า ขอบคุณที่ฝ่าฟันปัญหาทั้งหมดนี้เพื่อข้าพี่ชาย ไม่เป็นไร คนนั้นตอบแล้วเงยหน้าขึ้นมองถังโอเหรน รูปร่างหน้าตาของเขาคล้ายกับเฉียนกู่ตงเฟิง 70 หรือ 80% แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอายุมากกว่าเฉียนกู่ตงเฟิง เฉียนกู่ตงเฟิงเรียกเขาว่าพี่ชายดังนั้นใครๆก็สามารถจินตนาการถึงสถานะของบุคคลนี้ในหอจิตวิญญาณ คนที่เดินเคียงข้างเขาเป็นผู้หญิง เธอมีใบหน้าที่บอบบางและสวยงาม รอยยิ้มบางๆของเธอไม่เคยห่างหาย ไม่มีทางบอกอายุที่แท้จริงของเธอได้ แต่ดูเหมือนเธอจะอายุมากกว่า 30 ปี เธอจับมือชายคนนั้นอย่างสนิทสนม ทั้งคู่จ้องมองเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายขณะที่ร่างกายพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ทั้งคู่ไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา พวกเขาลอยขึ้นสูงเหมือนคู่รักบนท้องฟ้า คนสองคนลุกขึ้นจากด้านข้างของโรงเรียนซือไดเคอร์เช่นกัน คราวนี้ ถังหลินไม่หยุดแต่บินตรงไปบนท้องฟ้า คนที่ขึ้นไปพร้อมเขาไม่ใช่ใครอื่น นอกจากพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยารี่ พวกเขายังลอยอยู่เคียงข้างกัน หากผู้คนที่มาร่วมงานไม่รู้ถึงตัวตนของยารี่ ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเป็นคู่รักเช่นกัน นั่นคือเชียนกู่ฉิงเฟิง ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเข้าร่วมในการต่อสู้ในนามของหอจิตวิญญาณ ยารี่พูดกับถังหลินผ่านการส่งเสียง เชียนกู่ฉิงเฟิงงั้นเหรอ ถังหลินหันไปหาแม่ของเขา ดูสับสนเล็กน้อยเขาสังเกตเห็นว่ายารี่มีสีหน้าเคร่งเครียดและการขมวดคิ้วเล็กน้อยระหว่างคิ้วของเธอ เผยให้เห็นว่าเธอกังวลเล็กน้อย ยารี่กล่าวว่า เขาเป็นพี่ชายโดยกำเนิดของเฉียนกู่ตงเฟิง แต่เขามีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันเฉียนกู่ตงเฟิงได้รับการเลี้ยงดูในหอจิตวิญญาณตั้งแต่ยังเด็กในขณะที่เฉียนกู่ฉิงเฟิงเป็นกบฏตั้งแต่เด็ก เขาไม่ชอบถูกบอกให้เชื่อฟัง และวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่ใช่ไม้เท้ามังกรขดของตระกูล เป็นผลให้เขาไม่ได้รับคุณค่าจากตระกูลมากเท่ากับเฉียนกู่ตงเฟิง ในปีก่อนหน้านี้การฝึกฝนของเขาไม่มีอะไรพิเศษ เมื่อเฉียนกู่ตงเฟิงอายุ 9 ขวบ ฐานการฝึกฝนของเขามีมากกว่าเฉียนกู่ฉิงเฟิงอายุ 12 ปีแล้ว สิ่งนี้ทำให้กลุ่มของเขาไม่สนใจเขามากขึ้น และเขายังถูกปฏิบัติเหมือนเป็นคนนอกคอก เขาไม่ได้มีแม่คนเดียวกับเฉียนกู่ตงเฟิง เนื่องจากฐานะลูกครึ่งของเขา ประกอบกับแม่ของเขาเสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดเขา มันทำให้ชีวิตของเขาในตระกูลค่อนข้างลำบาก เมื่อเขาอายุ 14 ปี เขาได้รับทุนจากตระกูลเพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาที่ตระกูลอีก 20 ปี เฉียนกู่ตงเฟิงใช้ชีวิตอย่างราบรื่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การยกระดับของเขารวดเร็วมาก ด้วยการสนับสนุนทางการเงินที่เขาได้รับจากทั้งกลุ่ม เขาสร้างชื่อให้ตัวเองด้วยวัยเพียง 30 ปี และก้าวไปสู่ระดับราชชินนามพรหมายุทธเขามีกำลังใจสูงในเวลานั้น และในช่วงเวลานั้นเฉียนกู่ฉิงเฟิงก็กลับมา สิ่งแรกที่เขาทำเมื่อกลับมาคือท้าทายเฉียนกู่ตงเฟิง ขณะที่พวกเขาคุยกันยาวรี่และทางเหรนก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า และยืนเผชิญหน้ากับเฉียนกู่ชิงเฟิง และภรรยาของเขาที่ฝั่งตรงข้าม เฉียนกู่ชิงเฟิงชนะหรือไม่ ทางหลินถามถึงยาวรี่ในขณะที่เขามองดูทีมตรงข้าม ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งยาวรี่พยักหน้าและพูดว่า ใช่เขาชนะว่ากันว่าเฉียนกู่ตงเฟิงแพ้อย่างมหันต์เฉียนกู่ชิงเฟิงพูดเพียงไม่กี่คำสำหรับเฉียนกู่ตงเฟิงเมื่อเอาชนะเขาได้ เขากล่าวว่า ไม่ใช่ว่าข้าไม่สามารถแข่งขันกับเจ้าได้แต่ข้าแค่ไม่อยากแข่งขัน ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเดินจากไปอีกครั้ง และไม่เคยเข้าประจำในที่หอจิตวิญญาณ ไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าเขาจะมาในครั้งนี้ ถ้าเขามีความสามารถในการปราบปรามเฉียนกู่ตงเฟิงเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนนี้ เขาจะต้องมีพลังมากกว่านี้ ถังเหรินรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อยถามว่าเขาเคยเดินทางข้ามทวีปมาก่อนหรือไม่ ใช่ เขาเคย แต่ก่อนที่ยารี่จะพูดจบ เฉียนกู่ชิงเฟิงก็พยักหน้าไปทางพวกเขา เขาพูดอย่างใจเย็นว่า มาเริ่มกันเถอะ ขณะที่เขาพูดเขาก็นำหน้าไปข้างหน้า แล้วชี้นำอากาศด้วยมือขวา วงแหวนวิญญาณสีดำ6วงและสีแดง3วง ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา น่าแปลกที่วงแหวนสีแดง3วงนั้น เป็นวงแหวนวิญญาณ100,000 ปี ในขณะเดียวกันที่ด้านข้างของเขา ภรรยาของเขานั่งสมาธิอยู่ห่างกลางอากาศ ใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มจางๆ พินขนาดเล็กปรากฏขึ้นบนตักของเธอ พินเป็นสีขาวโพลนไปทั่ว มันกระจายหมอกเย็นไปในอากาศ วงแหวนวิญญาณ9วงผลิบานออกมาจากร่างของเธอ แม้ว่าการผสมสีของวงแหวนวิญญาณของเธอ จะไม่ทรงพลังเท่ากับเฉียนกู่ชิงเฟิง แต่วงแหวนวิญญาณสุดท้ายในรูปแบบของเธอก็เป็นสีแดงเช่นกัน ทั้งคู่เป็นราชชินนามพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนวิญญาณ100,000 ปียิ่งไปกว่านั้นเฉียงกู่ชิงเฟิง อาจเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดดูเหมือนว่าการแข่งขัน2ต่อ2นี้ จะไม่จบง่ายๆ เธอคือพรหมยุทธ์สัมผัสเย็น เชี่ยเชิงเล้ง หยาวรี่อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ถังเหรินก็ตกตะลึงเล็กน้อย เมื่อได้ยินชื่อนี้ เพราะเขาเคยได้ยินมาก่อนเขาจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่หรืออย่างไรเท่านั้น มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทในโลกของวิญญาจารย์ แต่มันง่ายกว่าที่จะเข้าใจ เมื่อแบ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกเป็นประเภทใหญ่ๆตัวอย่างเช่น การจำแนกประเภทหลักๆได้แก่ วิญญาณยุทธการต่อสู้สัตว์วิญญาณ วิญญาณยุทธการต่อสู้เครื่องมือ และอื่นๆในทางกลับกัน มีประเภทการต่อสู้หลายประเภท รวมถึงประเภทการโจมตี ประเภทควบคุม ประเภทว่องไว ประเภทเกราะป้องกัน ประเภทอาหาร และอื่นๆ มีประเภทที่เรียกว่า วิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทคลื่นเสียง มันเป็นประเภทรองลงมา เพราะจำนวนของวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทนี้ มีค่อนข้างน้อย ถังเหรินได้ยินเกี่ยวกับพรหมยุทธสัมผัสเย็นมาก่อน เพราะเธอได้รับการกล่าวขานว่าเป็นวิญญาจารย์ประเภทคลื่นเสียงคนแรกในบันทึกของโรงเรียนซือไหลเคอร์ มันเป็นเพียงกูเจิงสัมผัสเย็นที่สามารถส่งคลื่นกระแทกผ่านสวรรค์และโลกด้วยท่วงทำนองที่สามารถสร้างความโกลาหลในห้องใต้ดินแห่งสวรรค์ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้มีพลังอำนาจที่มีชื่อเสียงมานานหลายทศวรรษ ถ้าเธอไม่ใช่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอย่างน้อยที่สุด เธอก็คงเป็นอัครพรหมายุทธ์ในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา ไม่มีข่าวเกี่ยวกับเธอมากนักถังเหรินไม่คาดคิดว่าเธอจะมาปรากฏตัวที่นี่ในวันนี้ยิ่งไปกว่านั้น เธอเป็นตัวแทนของหอจิตวิญญาณ ความลับภายในของหอจิตวิญญาณมีมากมายเกินกว่าที่เขาจินตนาการไว้ การผสมผสานระหว่างพรหมยุทธ์สัมผัสเย็นและเฉียนกู่ฉิงเฟิงถือได้ว่าเป็นทีมที่น่ากลัวอย่างแน่นอน มีแสงสีดำวาบจากฝ่ามือที่ยกขึ้นของเฉียนกู่ฉิงเฟิงและอาวุธที่บางและยาวปรากฏขึ้นในมือของเขา มันคือฟางเทียนจี้ขนาดมหึมา ซึ่งเป็นง้าวที่มีใบมีดพระจันทร์เสี้ยว เมื่อพิจารณาจากขนาดของมัน มันคล้ายกับตีศูนย์ทองคำของถังโอหลิน แต่มีการออกแบบที่แตกต่างกัน ตีศูนย์ทองคำมีใบมีดที่แหลมคม3ใบ ในขณะที่ฟางเทียนจี้สีดำสนิทของเฉียนกู่ฉิงเฟิงติดตั้งใบมีดพระจันทร์เสี้ยวที่ทั้งสองด้านของเสาและมีแสงสีม่วงดำดูเหมือนว่าจะหนาและหนักมาก นั่นคืออาวุธของเฉียนกู่ฉิงเฟิง ชื่อของเขาคือไฟชำระและเขาคือพรหมยุทธ์ไฟชำระ ยารี่เตือนถังหลินอย่างรวดเร็ว ตกลงถังหลินตอบสนองจากด้านข้างของเขาทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวก็มืดลง มันไม่ใช่ทักษะความสามารถของภาพ แต่เป็นทักษะความสามารถทางจิตวิญญาณมากกว่า รู้สึกราวกับว่าทะเลจิตวิญญาณของเขากลายเป็นสีดำสนิท ในช่วงเวลาต่อมา รัศมีที่หนักหน่วงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พุ่งไปที่ถังโอหลิน เฉียนกู่ชิงเฟิง ได้เคลื่อนไหวแล้วพรหมยุทธ์ไฟชำระได้เปิดตัวทักษะวิญญาณแรกของเขา ถังหลินจมดิ่งลงสู่ภาวะตาบอดชั่วคราว ฝ่ายตรงข้ามสามารถล้อมรวมพื้นฐานการฝึกฝน วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเข้ากับทักษะวิญญาณของเขาได้ นอกจากนี้ผลกระทบยังส่งผลต่อถังโอหลินในระดับการสรุปความคิด ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ได้ว่า การฝึกฝนระดับจิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ต่ำกว่าของถังโอหลินอย่างแน่นอน ตามที่คาดไว้มันหายากมากสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในโลกนี้ เฉียนกู่ชิงเฟิง เป็นผู้มีพลังอำนาจระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอย่างแท้จริง มีเสียงดังเกิดขึ้นด้วยเสียงที่ดังขึ้น จุดแสงที่เบ่งบานในความมืด เผยเห็นทุกสิ่งในโลกภายนอกอีกครั้ง ถังเหรียญลอยแน่วแน่บนท้องฟ้าหอกมังกรทองอันแผ่วพราวของเขาพุ่งเข้าใส่เงาและพลังของมันถูกใช้เพื่อเขย่าเงาออกไป ในขณะที่เขายังคงไม่ไหวติงอยู่บนท้องฟ้า เขาไม่ได้ถูกขับไล่โดยการโจมตีอย่างกระทันหันของฝ่ายตรงข้าม ความประหลาดใจฉายแววผ่านดวงตาของเฉียนกู่ชิงเฟิง จู่ๆแสงสีดำสีม่วงก็เริ่มส่งเสียงครวญครางไปทั่วร่างกายของเขาหลังจากนั้นไม่นาน แง้วในมือของเขาก็เปล่งประกายสดใส เขากวาดผ่านในแนวนอนในอากาศ และดาบแสงสีม่วงสีดำพุ่งเข้าใส่ถังเหรินในเสี้ยววินาที มันเป็นทักษะวิญญาณที่สอง การตัดดูเหมือนจะง่ายมาก และระยะของมันก็ไปถึงถังโอหลินเท่านั้น แต่ถังโอหลินรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในอันตรายร้ายแรง เขาถอยกลับทันทีในขณะที่เกล็ดมังกรสีทองปกคลุมร่างกายของเขาขณะที่เขาเปิดตัวร่างมังกรทอง ถังโอเหลนเร่งความเร็วอย่างมากจนคลื่นและรอกคลื่นสีทองระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา เขาใช้การระเบิดมังกรทองเพื่อหลุดพ้นจากพื้นที่เป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามและหลบหลีกในการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามในเวลาเดียวกันถังโอเหลนเขย่าหอกมังกรทองในมือของเขาและส่งไปหอกทองคำนับพันออกไปเพื่อระดมยิงเขตแดนพรหมยุทธ์ไฟชำระล้างมันคือทักษะพันดัชนี ถังโอหลินได้รับฉายาว่าหอกเทพในอดีตในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความถนัดในการใช้หอกของเขานั้นสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทักษะพันดัชนีเปิดตัวอย่างชำนาญทักษะนี้มีรัศมีที่คลาสสิกและสง่างามราวกับว่ามันอยู่เหนือโลกแต่ก็ไม่เหลือแม้แต่ควันรู้สึกราวกับว่าหอกควรจะปรากฏขึ้นที่นั่นและหลอมรวมกับสวรรค์และโลกเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ การเข้าถึงอาณาจักรดังกล่าวเป็นความฝันของวิญญาจารย์หลายคน แต่ถังหลินได้ทำเช่นนั้นไปนานแล้วในฐานะผู้ที่ได้รับเลือกจากมิติมันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะบรรลุความเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ มีเสียงดังกล่าว ทันใดนั้นเสียงแหลมก็สะท้อนออกมา ถังเหรินรู้สึกราวกับว่าเขาเปียกโชกอยู่ในแอ่งน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งตัวของเขาดูเหมือนจะโปร่งแสง และการเคลื่อนไหวของเขาก็ช้าลงเช่นกัน ทักษะพันดัชนีนั้นแข็งแกร่งเหมือนเคย แต่จู่ๆมันก็เสียทิศทางไป เงาสีม่วงดำมาถึงหน้าอกของถังโอหลินในทันที ถังโอหลินสงบสติอารมณ์ในขณะที่เขารีบยกหอกมังกรทองไปที่มือทั้งสองของเขา เพื่อป้องกันการโจมตีจากด้านหน้า ในเวลาเดียวกัน เกล็ดทุกส่วนบนตัวมังกรทองของเขาสะท้อนแสงราวกับกระจก มันเป็นทักษะวิญญาณที่สองของราชามังกรทอง นี่คือร่างกายมังกรทองครอบงำ มีเสียงดังกราวถังโอเหรนถอยกลับไปเมื่อได้ยินเสียง ในทางกลับกันง้าวก็กระเด็นออกจากหอกมังกรทองเช่นกัน ถังโอเหรนรู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเขากำลังจะออกจากร่างกายทันทีที่โดนโจมตีจากคู่ต่อสู้ ความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์อย่างมากแผ่ออกมาจากร่างกายของเขาพรหมยุทธ์ไฟชำระล้างเฉียนกู่ชิงเฟิงยังคงโจมตีต่อไป ถังโอเหลินเพิ่งเข้าใจว่าคู่ต่อสู้นั้นน่ากลัวเพียงใด หลังจากที่เขาถูกโจมตี หลังจากถูกโจมตี เขารู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเขาถูกพรากไปจากเขา แม้ว่าถังโอเหลินจะยังคงสามารถควบคุมร่างกายของเขาได้ แต่เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาสูญเสียการควบคุมจิตวิญญาณของเขา เขารู้สึกเหมือนจิตวิญญาณของเขาลอยอยู่เคียงข้างเขา มันเป็นการโจมตีสองด้านทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเขา เขาไม่ควรพยายามอดทนต่อแรงระเบิด หากเขาถูกโจมตีอีกครั้งและจิตวิญญาณที่เปิดเผยของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงกระแทก เขากลัวว่าจะสร้างความเสียหายมากกว่าพลังต้นกำเนิดของเขา เฉียนกูชิงเฟิงก็ประหลาดใจกับความแข็งแกร่งของถังโอเหลิน แม้ว่าทักษะวิญญาณของเฉียนกูชิงเฟิงจะมาจากวงแหวนวิญญาณที่สอง แต่ทักษะวิญญาณหลักของเขาก็เหมือนกับของหลานมู่ซือ เมื่อจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ถูกกระชากออกจากร่าง การโจมตีครั้งต่อๆไปจะสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้เป็นสองเท่าในเวลาเดียวกัน พลังของทักษะวิญญาณของเฉียนกู่ชิงเฟิง เป็นผลมาจากการโจมตีที่ดุร้าย หลังจากรวบรวมความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณทั้งหมดของเขา เขาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้นับไม่ถ้วน ที่ไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีนี้ได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ